อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้พอกันด้วยสารอารมณ์เฮ็ดกินเองอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้สารกสิภาพมาให้กับเขาวกับน้ำเก้าครับผมวันนี้เป็นเมนูแบบง่ายๆครับไม่ง่ายพื้นแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเขานะครับผมแต่ว่า อาหารเมนูง่ายๆนี่แต่ว่าอร่อยมากๆเลยครับผมเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผมเมนูอย่างครับผมก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดเริ่มกด subscribe กดให้หนุ่มอีสานด้วยนะครับเด้อ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้หนุ่มอีสานครับผม หอยเบิ่งกันเลยครับว่าเมนูหนุ่มอีสานวันนี้เฮ็ดอีหยังครับผม ไปกันเลยครับผม อ่าวันนี้เมนูของเราก็จะเป็นเมนูอาหาร ตำพริกพริกพริกผัดนะครับ ผมก็จะเป็นพริกผัดนะครับ ผมก็ วัตถุดิบก็จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ มีหมูสับนะครับ ผมมีหมูสับแล้วก็มีหอมกระเทียมนะครับหอมกระเทียมแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่นะครับน้ำตาลปี๊บอ่าแล้วก็จะเป็นพวกหอมกระเทียมสับนะครับ ผมแล้วก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับ มีน้ำมันพืชนะครับผม <laughs> ก็มีน้ำปลาหน่อยนะครับ แล้วก็มีพริกป่นครับผม พริกป่นนะครับอย่างนี้แล้วก็จะเป็นกับแกล้มนะครับ ก็จะเป็นแบบพวกผักผักแกล้มนะครับ ผมแล้วก็จะเตรียมไว้นะครับ ผมงั้นเราไปรู้วิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับผม อ่า ก่อนอื่นเราก็ ตำ โขลกพริกนะครับ ว่าโขลกกระเทียมพริกนะครับ ผมกระเทียมหอมๆที่เราสับที่เราหั่นไปแล้วนะครับ ที่เราหั่นซอยไปแล้วนะครับ ผมเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับง่ายๆเลยครับ นี่เลยครับผมอ่าคือกระเทียมนะครับ ก็จะเป็นหัวหอมหั่นซอยนะครับ หั่นซอยแล้วก็หัวหอมหั่นซอยแล้วก็โขลกๆให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันละเอียดนะครับ ผม แล้วก็จะโขลกๆนะครับ อ่าโขลกๆเลยครับ อ่า โขลกๆเลย อ่าจากนั้นเราก็ใส่หมูไปเลยครับ ใส่หมูเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่หมูเข้าไปเลยนะครับอืม ใส่หมูเข้าไปเลยนะครับนี่หมูของเรา อ่า แล้วก็ตำ โขลกหมูเลยนะครับแล้วก็ใส่ พริกเลยครับอ่าใส่พริกไปเลยพริกแล้วก็เราก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับว่าจะเราจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ ใส่พริกไปเลยนะครับอืม ใส่ไปเลยครับ ตามใจชอบเลยนะครับอืมแล้วก็ โขลกให้เข้ากันนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลไปเลยครับน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยนะครับอ่าน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บไปเลยนะครับง่ายๆเลยครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับเราก็กะเอานะครับผมอ่า แล้วก็โขลกไปเลยครับ อ่าก็ความ ชอบของเรานะครับก็ใส่ให้มันแบบกลมกล่อมพอดีกะเอานะครับผมท่านหนึ่งช้อนก็ได้นะครับผมประมาณหนึ่งช้อนทัพพีนะครับ มันก็แล้วแต่ปริมาณของเรานะครับว่าใส่มากใส่น้อยเรา อ่าเราก็จะมาผัดกันเลยนะครับอ่า อันนี้เราก็จะมาผัดกันครับอ่านี่ก็ลองดูก่อนนะครับอ่าได้ทีแล้วครับ ใส่น้ำมันเยอะนะครับใส่น้ำมันพอประมาณนะครับอ่าแล้วก็ตักใส่เลยครับ อืม อืมตักไปเลยครับ อืม ใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอนะครับ แล้วก็มาผัดเลย อืม อืม ผัดไปเลยก็ผัดคนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ก่อจนกว่าหมูจะสุกนะครับ ก็ผัดจนกว่าหมูจะสุกเลย อืม อืม นี่แหละครับผม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าพอผัดได้ที่แล้วสักพักนึงแล้วนะครับ หมูเริ่มสุกแล้วนะครับหมูสุกแล้วนะครับผม เราก็ อ่าเราก็ โรยอ่าใส่ โรยใบมะกรูดนิดหน่อยนะครับผมใส่มะกรูดใส่หน่อยนะครับอ่าเหลือไว้นิดนึงนะครับอย่าเหลืออย่าเพิ่งใส่ใส่เยอะนะครับ อย่าเพิ่งใส่หมดนะอ่าเราก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันว่า แล้วก็เตรียมเลยครับ อ่า เตรียมเลยแล้วก็เตรียมตักใส่ถ้วยเลยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ ใส่น้ำปลาไปเลยครับ ใส่น้ำปลาพอประมาณนะครับอ่าใส่น้ำปลา อ่านี่นะครับผมก็ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับอ่า อ่านี่นะครับอืมก็ใส่พอประมาณนะครับ สักหนึ่งช้อนก็พอนะครับผมอ่าเอาแล้วครับผม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับเราก็ผัดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เตรียมขึ้นเลยครับ อืม เป็นอันว่าของเรา เดี๋ยวเราเตรียมตักใส่ถ้วยเลยครับ อืม อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม จากนั้นเราก็ โรยด้วยใบมะกรูดนะครับโรยด้วยใบมะกรูดนะครับผม โรยด้วยใบมะกรูดมันก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า แค่นี้เราก็เสิร์ฟพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับอ่าแล้วก็ กินกับ กินกับใบอ่ากินกับ ผักที่เราเตรียมนะครับเป็นผักสดผักอะไรนะครับผม เราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูนี้ง่ายๆครับผม ง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆครับผมก็ยังไงยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์กด ซับสไครบ์ กดให้กำลังใจหนุ่มอีสานด้วยนะครับเด้อครับผมยังไงก็ ฝาก ฝากฝาก ให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ